เคยสงสัยไหมคะว่าในการขอรับค่าเสียหายเบื้องต้นเนี่ยมันทำได้อย่างไรและมันมีขั้นตอนยังไง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สำหรับผู้ประสบภัยหรือว่าทายาททั้งหลายนะคะจะจะสามารถยื่นขอรับค่าเสียหายเบื้องต้นด้วยตัวเองนะคะหรือมอบอำนาจให้โรงพยาบาลเป็นผู้ขอรับแทนก็ได้นะคะ แล้วก็ค่าเสียหายเบื้องต้นเนี่ยจะได้รับภายในเจ็ดวันนับนับจากวันที่ร้องขอเนาะโดยไม่ต้องรอการพิสูจน์ว่าใครผิดใครถูกเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสามารถรับแบบ แบบคำขอได้ที่โรงพยาบาลทั่วไปเลยนะคะหรือว่าไปที่ฝ่ายคุ้มครองสิทธิประโยชน์ที่สำนักงานคปภ.ก็ได้นะคะทั้งที่เขตแล้วก็ที่ภาคนะคะ สำนักงานคปภ.จังหวัดรวมถึงบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ ได้ด้วยนะคะสามารถไปรับแบบคำขอนี้ก่อนได้นะคะหลังจากที่เรารู้ ขั้นตอนของการขอรับค่าเสียหายเบื้องต้นแล้วนะคะตอนนี้เอกสารอะไรล่ะที่ต้องใช้นะคะ มันมีสองแบบนะคะถ้าเกิดเราไป ขอรับค่าเสียหายเบื้องต้นจากกองทุนทดแทนเนี่ยเอกสารที่ต้องใช้ก็คือหนึ่งใบเสร็จรับเงินหรือหลักฐานการแจ้งหนี้ของโรงพยาบาลก็คือค่ารักษาพยาบาลนะคะ สองก็คือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนหรือ หลักฐานที่แสดงตัวตนนะคะเช่นใบสำคัญประจำตัวคนต่างด้าวหรือสำเนาทะเบียนบ้านอะไรอย่างนี้นะคะ สามก็คือสำเนาบันทึกประจำวันในคดีของ ตำรวจนะคะพนักงานสอบสวนนะว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรกันยังไงนะคะ สี่กรณีเสียชีวิตก็ต้องมีสำเนาใบมรณบัตรด้วยเนาะอันนี้คือสี่เอกสารที่ต้องใช้เวลาเราไปยื่นที่กองทุนทดแทนผู้ประสบภัยนะคะ จากรถโอเคค่ะ ถ้าเราไม่ไปยื่นที่นั่นล่ะแต่ว่าเราต้องการที่จะยื่นที่บริษัทประกันภัยที่รับประกันภัยเราไว้อะ หลักๆก็จะมีเหมือนกันนะเนาะก็คือสี่อย่าง ถ้าเกิด เราเป็นทายาทเป็นผู้ดำเนินเรื่องนะคะ ก็ต้องมีหลักฐานพิสูจน์ความเป็นทายาทด้วยในส่วนของผู้ร้องขอต้องแนบสำเนาบัตรของทายาทไปด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะ เตรียมให้ครบนะจะได้ไม่เสียเที่ยวไปทีเดียวเลยค่ะ
I love you.